ค่าไฟมีแนวโน้มจะสูงขึ้น ถึงเวลาต้องศึกษาพลังงานทางเลือกอย่างแสงแดดกันแล้ว ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะ ค่าไฟฟ้าจ่อคิวปรับขึ้นราคาอีก สี่สิบ สตางค์ต่อหน่วย ทำให้คนไทยอาจได้ใช้ไฟราคาเกือบ ห้า บาทต่อหน่วย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะหันมาใช้พลังงานสะอาดจากแสงแดดกัน แถมยังช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย มาดู สี่ เหตุผลดีๆ ในการใช้โซลาร์เซลล์กัน หนึ่ง แสงแดดมีอยู่ทุกที่ มากบ้าง น้อยบ้าง ตามสภาพภูมิประเทศ และเป็นพลังงานที่ใช้ไม่มีวันหมด สอง โซลาร์เซลล์ช่วยเปลี่ยนพลังงานแสงแดดมาเป็นพลังงานไฟฟ้า สาม พลังงานที่ผลิตได้เป็นพลังงานสะอาดที่ลดการก่อมลพิษ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สี่ ที่สำคัญช่วยลดการใช้ไฟฟ้า และช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าในระยะยาวได้ เพราะแผงโซลาร์เซลล์มีอายุการใช้งานยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี หากใครสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ ลองหาข้อมูลศึกษาก่อนตัดสินใจกันด้วยนะครับ